ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ Minerva tarot แรนดอม1นาทีมีคำตอบ ข้อความถึง Starseed ช่วงนี้หลายคนนะคะอาจจะมีความรู้สึกลังเลใจสงสัยอึดอัดใจอธิบายอะไรไม่ถูกคุณกำลังรอคอยคำตอบอะไรบางอย่าง แต่ช่วงเวลาที่ยังไม่ถึงเวลาที่คุณจะได้รับคำตอบนั้น คุณจะต้องกลับมารักแล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ อย่าลืมที่จะรักตัวเอง เพราะว่ามันเป็นขั้นตอนหนึ่งในการที่จะก้าวขึ้นไปสู่การตื่นรู้นั่นเอง ช่วงเวลานี้ต้องกลับมาสู่จิตใจค่ะ กลับมานั่งสมาธิกลับมาสังเคราะห์อะไรที่มันไม่เหมาะกับคุณอะไรที่ทำร้ายจิตใจคุณ ขอให้คุณปล่อยวางสิ่งเหล่านั้น แล้วกลับคืนสู่แสงสว่างการเชื่อมต่อกับ Divine ภายใน การเชื่อมต่อกับ Higher Self ความรักและความศรัทธาในตัวเองนะคะ จะทำให้คุณสามารถเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณส่วนลึกของคุณได้มากขึ้น สิ่งที่ไม่ใช่ขอให้ตัดทิ้งแล้วโฟกัสในสิ่งที่ใช่สำหรับคุณ แล้วคุณจะได้คำตอบในสิ่งที่คุณปรารถนา หากชอบคลิปนี้อย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ